สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูระบบกรองล่างของตู้หนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วเรียกได้ว่าเป็นตู้เทพอีกหนึ่งใบนะครับที่มีการจัดการระบบเป็นอัตโนมัติเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีความเจ๋งยังไงซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูทั้งการจัดวางวัสดุกรองการเลือกใช้วัสดุกรองระบบต่างๆที่มีการเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตู้นี้เนี่ยหนึ่งปีนะครับล้างกรองเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นและการล้างกรองแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาล้างเพียงแค่สี่สิบเจ็ดนาทีเท่านั้นสามารถล้างคนเดียวเองได้แบบชิวๆเลยนะครับผมมีการดูแลระบบอะไรยังไงนะครับให้น้ำใสอย่างมีคุณภาพแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกับระบบตู้เทพใบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูภาพรวมก่อนนะครับของคุณภาพน้ำที่ ใสปิ๊งเลยนะครับถ้าให้ดูเนี่ยสังเกตดูนะครับว่าปลาลอยได้เลยนะ ปลาล่าเริงกินจุกินเก่งนะครับแล้วก็ สุขภาพดีทุกตัวนะคึกทุกตัวต้องบอกเลยว่าให้อาหารตู้นี้เนี่ยโดยปกติแล้วให้อาหารวันละประมาณครึ่งกิโลนะครับ เคยให้หนึ่งกิโลเนี่ยมันก็กินหมดนะแต่ว่าผมก็จะให้แบบมาตรฐานนะครับโดยประมาณครึ่งกิโลต่อวันนะครับอาทิตย์หนึ่งก็จะให้อยู่หกวันนะครับจะมีวันหนึ่งเนี่ยที่ผมงดการให้อาหารปลาไปเลยหนึ่งมื้อ ตู้นี้เนี่ยหกเดือนล้างกรองทีหนึ่งนะ สบายมาก เรียกได้ว่าเป็นตู้ที่เกือบจะอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมได้พูดถึงเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงมันเทพยังไงนะครับทำไมถึง เป็นระบบอัตโนมัติเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูระบบกันบ้างนะครับตู้นี้เนี่ยเป็นระบบกรองล่าง กรองล่างขนาดเจ็ดสิบสองนิ้วนะครับให้ดูภาพรวมก่อน เดี๋ยวผมพามาดูกรองล่างช่องที่หนึ่งนะครับหลังจากน้ำลงนะครับท่อน้ำลงจากกรองล่างก็จะเป็นท่อนั้นนะครับ กรองช่องที่หนึ่งด่านแรกเนี่ยกายภาพของผมจะใช้เป็น กรองระบบล้างขี้ปลาอัตโนมัตินะครับ Tn Filterbot ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือเป็นหัวใจสำคัญของระบบกรอง ชุดนี้เลยนะครับเพราะว่าของเสียไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารปลาขี้ปลาเศษกุ้งเศษเนื้อปลาที่ปลาบางทีมันกินแล้วมันเคี้ยวมีเศษฟุ้งๆหรือจะเป็น ขี้ปลาต่างๆมันจะโดนตัวกรองออโต้เนี่ยดักไว้ก่อน นะครับด่านแรกแล้วก็จะเป็นการฉีดล้างขี้ปลาทิ้งอัตโนมัติออกจากระบบไปเลยทำให้ของเสียเนี่ยมันไม่สามารถหมักหมมในระบบกรองก็จะโดนเดนทิ้งออกมาที่ท่อนี้ แล้วนอกเหนือจากเดนของเสียทิ้งแล้วเนี่ยระบบนี้ ตัวกรองนี้ยังมีระบบการ overflow หรือการล้นน้ำเติมน้ำใหม่เข้าไปในระบบเพื่อเป็นการ เติมน้ำใหม่ไล่น้ำเก่าเข้าไปอีกนะครับแบบ two in one ก็ถือได้ว่าค่อนข้างตอบโจทย์ตู้นี้สังเกตดูผมไม่ได้มีการใช้ใยแก้วนะครับก็จะจะเป็นตัวนี้แทนนะครับคือการใช้ใยแก้วเนี่ยบางทีถ้าเป็นตู้รวมแบบนี้นะครับคือเพื่อนๆต้องเปลี่ยนใยแก้วค่อนข้างบ่อยแล้วบางคนน่ะคือใช้ใยแก้วมาดักใช่ไหมครับ การดักด้วยใยแก้วบางทีถ้าเพื่อนๆไม่คอยเปลี่ยนหรือเอาออกไปซักเนี่ยของเสียมันก็ยังอยู่ติดอยู่ที่ใยแก้วพอของเสียมันติดอยู่ที่ใยแก้วเนี่ยกรณีเป็นพวกเศษกุ้งเศษเนื้อปลาที่มันเป็นของสดนะครับ เวลามันติดอยู่ที่ใยแก้วแล้วเพื่อนๆไม่ได้มีการไปทิ้งเนี่ยแป๊บเดียวมันก็จะเน่าเสีย แล้วก็ของเสียความเน่าต่างๆเนี่ยมันก็ลงไปในระบบอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในการดักใยแก้วไม่ใช่ว่า เราเอาใยแก้วไปดักแต่เพื่อนๆไม่เคยเปลี่ยนใยแก้วเลยหรือไม่เคยเอาไปทิ้งเลยแบบเนี้ยมันก็ของเสียมันก็วนเวียนอยู่ในนี้มันไม่มีการดึงเดนทิ้งออกไป นะครับบางคนใยแก้วแบบแฉะๆเปียกๆอยู่ด้วยนะครับมันก็ยิ่งแบบ ค่าของเสียเนี่ยมันก็ละลายอยู่ในน้ำตรงเนี้ยแล้วก็วนลูปกลับเข้าระบบกรองตรงเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหาให้ คุณภาพน้ำค่าของเสียในตู้ของเพื่อนๆเนี่ยขึ้นได้นะครับก็จะตามมาพวกปลาป่วยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของระบบออโต้ระบบล้างเนี่ยมันมันดีต่างกันคือมันเดนทิ้งออกจาก ระบบของตู้ปลาไปเลยนะครับไม่ปล่อยให้มันเน่าหรือหมักหมมในระบบ นะครับตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นข้อดีแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของระบบกรองส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ผมใช้เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยของระบบกรองชีวภาพ ชุดนี้เนี่ยผมก็จะใส่เป็น Tn Freshback นะครับตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ที่คอยช่วยย่อยของเสียใน ระบบของเราได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ช่วยให้น้ำใสเนียนขึ้นกระตุ้นการกินปรับสมดุลในน้ำเลี้ยงของตู้ปลาของเพื่อนๆเนี่ย คือตู้เนี่ยผมใส่แค่นี้จริงๆนะครับไม่ได้มีการใส่เกลือใส่วิตามินหรือใส่ยาเยอะอะไรเพิ่มเติมก็ระบบกรองที่ดีบวกกับจุลินทรีย์ที่ดีเพื่อนๆคนไหนหาอยู่ก็แนะนำนะครับกับ Tn Freshback เมื่อน้ำของเสียโดนดักและเดนทิ้ง น้ำสะอาดก็จะไหลออกมาที่ท่อนี้นะครับ เมื่อน้ำสะอาดไหลมาที่ท่อนี้นะครับก็จะลงมาที่ช่องที่สอง ช่องที่สองของตู้นี้เนี่ยจะเป็น วัสดุกรองชีวภาพหรือที่เราคุ้นตากันดีก็คือ moving bed ไอ้เจ้าตัว moving bed เนี่ยเดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะครับมีเพื่อนๆหลายคนใช้งานผิดประเภท คือเจ้าตัว moving bed เนี่ยมันเป็นวัสดุกรองชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบคทีเรียที่จะมาอาศัยอยู่ในเจ้า moving bed เนี่ยมันจะเป็นแบคทีเรียที่อาศัยออกซิเจนในการดำรงชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นในการใช้ moving bed เพื่อนๆจะต้องมีการตีหัวทรายนะครับ เพิ่มอากาศในช่อง moving bed เนี่ยให้มันหมุนนะครับ ให้มันมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา สังเกตดูของผมนะครับตู้ผมเนี่ย moving bed จะมีการหมุนเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาคือจะไม่มีจุดอับของ moving bed ซึ่งการใส่ moving bed ที่ผมเห็นปัจจุบันนี้เนี่ยมีการใส่แบบผิดๆนะครับคือ เพื่อนๆเอาไปใส่ไว้ช่องแรกของตู้กองล่างช่องแรกในที่นี้คือจากตู้บนที่มีของเสียขี้ปลาเนี่ย ลงมาช่องแรก ก็เอา moving bed ใส่ไปเลยหวังจะให้มันปั่นตีขี้ปลาแล้วมาต่อที่ชั้นใยแก้วซึ่งมันเป็นการใช้งานที่ผิดประเภทนะครับ บางทีเนี่ยการตีลมไม่ถึงหรือ moving bed มันมีจุดอับนะครับจุดที่มันไม่ได้เคลื่อนที่เนี่ย แล้วไอ้เศษขี้ปลานะครับ เศษของเสียเศษเนื้อกุ้งเล็กๆเนี่ยบางทีมันจะไปติดใน ด้านในของไอ้เม็ดเม็ด moving bed นะครับ ก็จะทำให้ของเสียเนี่ยมันไปหมักหมมในตัว moving bed มันก็จะเป็นการเพิ่มของเสียให้อุดตันให้เน่าในระบบเพิ่มเข้ามา เพราะว่าพวกอาหารสดเนี่ยบางทีมันไปอุดตันตามพวกเนี้ยสองสามวันสี่วันเนี่ยพวกกุ้งเกิ้งมันก็จะเริ่มเน่าแล้ว มันก็จะเป็นค่าแอมโมเนียค่าของเสียเนี่ยเพิ่มขึ้นในระบบกรองล่างนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งาน moving bed ที่ถูกต้องเนี่ยเพื่อนๆควรจะ เอาไว้ต่อจากชั้นกายภาพที่ดักของเสียด่านแรกมาก่อนแล้ว ที่ดีในระดับหนึ่ง อย่างของผมก็คือตัวกรองออโต้เนี่ยผมเอามาดักของเสียแทนชั้นใยแก้วใยแก้วผมไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ เมื่อน้ำสะอาดที่มันจะแค่มีฝุ่นเล็กๆเนี่ยหลุดลอดออกมาจากตัวกรองสแตนเลสของตัว กรองออโต้ Tn Filterbot มันก็เป็นฝุ่นเล็กๆนะฮะ มันไม่สามารถไปอุดตันใน moving bed ได้ แล้วก็ข้อดีของ moving bed เนี่ยนะครับ คือช่อง moving bed มันเป็นช่องที่เราไม่ต้องไปล้างวัสดุกรอง ก็จะทำให้เราเบาแรงการล้างวัสดุกรองในช่อง moving bed ไปได้ แล้วก็ที่อยู่พื้นผิวของ การยึดเกาะของแบคทีเรียที่มันจะย่อยของเสียในระบบเนี่ยมันมีค่อนข้างมาก แต่ว่าข้อควรระวังคือเพื่อนๆลมในการตีเนี่ยให้มันหมุนต้องถึงนะครับ แล้วก็กรณีไฟดับนานๆ เพื่อนๆต้องมีตัวปั๊มลมสำรองไฟในการให้มันหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ากรณีไฟดับนานๆเนี่ยแบคทีเรียช่องนี้มันก็จะค่อยๆตายไป จะไวกว่าช่องอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ moving bed ต้องดูให้มันแบบหมุนมีการเติมอากาศอยู่ตลอดเวลา เมื่อช่องสองของผมเป็น moving bed เนี่ยน้ำสะอาด อ่าก็จะเริ่มหมุนตีขึ้นมา จะมาถึงช่องที่สองเออช่องที่สามนะครับ ช่องที่สามผมก็จะเป็นเห็นไหมเป็นม่านน้ำตกเพิ่มออกซิเจนในช่องที่สอง ช่องที่สองของผมเนี่ยผมจะใส่เป็น filter mat ญี่ปุ่น ก็ตัดแล้วก็วางวางเป็นแนวตั้งนะครับ เสียบลงไป ตัวนี้เนี่ย filter mat มันจะเป็นกึ่งๆนะครับ ทั้งจากกายภาพก็ได้ หรือจะเป็นวัสดุกรองชีวภาพก็ได้ นะครับ แต่ว่าหลักๆส่วนมากเขาก็จะเอามาใช้เป็น ชีวภาพมากกว่า นะครับ แต่มันสามารถดักพวกตะกอนอะไร พวกกายภาพก็ได้ดีพอสมควรนะครับ ผมก็เอามาดักเป็นตัว sub filter อีกสักหนึ่งชั้น เดี๋ยวพออนาคตเนี่ยมันเปื่อยผมว่าจะหาวัสดุกรองตัวอื่นมาใส่แทนเหมือนกันนะครับ เมื่อ น้ำที่ผ่านช่องที่สองที่เป็น moving bed มาเจอ filter mat ของเสียก็จะโดนดักที่ช่องนี้ด้วย น้ำก็จะวนล่างนะครับ มาช่องที่สี่ ช่องที่สี่ผมก็จะใส่เป็นวัสดุกรอง ทรี ดี House แบบเต็มๆเลย เต็มช่องเลยนะครับ ก็จะมีการเอาถุงตะข่ายเบอร์ใหญ่นะครับ มาใส่ วัสดุกรองไว้ด้านในแล้วก็มีการเพิ่ม หัวทรายเป็นแท่งออกบาร์เล็กๆไว้วางไว้ด้านบน เพื่อเพิ่มปริมาณอากาศให้มันเพียงพอต่อจำนวนแบคทีเรียที่มันจะมาอาศัยอยู่ในระบบกรองนะครับคือข้อดีเนี่ยของการเพิ่มอากาศในระบบกรองคือมันเหมือนเป็นการเพิ่มอากาศเพิ่มจำนวนแบคทีเรียที่มันจะมาอาศัยอยู่ให้ได้มากที่สุด คือถามว่าในน้ำเนี่ยมันมีออกซิเจนละลายอยู่อยู่แล้วนะครับแต่แต่บางทีเนี่ย ถ้าเราอยากให้เพิ่มจำนวนแบคที่มันมากขึ้นเนี่ยก็เพิ่มหัวทรายไปก็น่าจะดีกว่านะครับอันนี้ผมก็ใส่ไว้บนๆนะครับไม่ได้จุ่มลงไปลึกนะครับเพื่อนๆอย่าไปจุ่มลงไปสุดแล้วก็เปิดแรงๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะตีตะกอนฟุ้งขึ้นมา มันก็ไม่ค่อยเกิดประโยชน์นะครับก็ใส่แล้วก็เปิดเบาๆแบบนี้ก็เพียงพอ และน้ำจากช่องนี้เนี่ยที่เป็นช่องชีวภาพนะครับก็จะ วนมาช่องนี้แล้วก็มุดล่าง ส่วนช่องที่ห้าของผมเนี่ยนะครับจะเป็น วัสดุกรองที่เรียกว่าหิน ยีโน่นะครับหรือเรียกว่าหินดาวก็ได้นะที่เพื่อนๆเคยเห็นนะครับมันก็มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์เนาะของผมก็จะใช้เป็นหินตัวรูปฟันเฟืองครับ ก็จะวางช่องนี้เนี่ยผมจะแบ่งวัสดุกรองออกเป็นสองชั้นเห็นไหมครับสังเกตดูว่าผมจะแบ่งออกเป็นสองชั้นคือผมอยากได้วัสดุกรองใส่ไปสองชนิด ชนิดแรกเนี่ยก็คือเป็นตัวอีโน่ตัวฟันเฟืองเนี่ยหินดาวเนี่ยนะครับ ตัวหินดาวเนี่ยข้อดีของมันคือมันเป็นหินแร่ธรรมชาตินะครับซึ่งมันจะมีการมีแร่ธาตุอะไรต่างๆจากธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียค่อนข้างเยอะเลยพื้นผิวในการ ที่แบคทีเรียตัวดีเนี่ยมันจะไปอาศัยอยู่มันจะค่อนข้างเยอะตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียคือช่องน้ำผ่านเวลาเราวางไว้ใกล้ๆกันเห็นไหมครับ ช่องที่น้ำผ่านเนี่ยมันจะช่องค่อนข้างกว้างนะครับการดักจับฝุ่นให้เกิดการตกตะกอนเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าวัสดุกรองที่เป็นเม็ด เล็กๆแบบนี้ ผมก็เลยมีการแบ่งครึ่งช่องสุดท้ายนะครับช่องที่ห้าของช่องกรองผมเนี่ย แล้วก็ใส่ตัว Neo Pure กับ Neo Hard ไป สามสิบ ลิตรนะครับก็มีการใส่ถุงตะข่ายแบ่งไปเห็นไหมครับว่า ผมก็มีการจัดวางเป็นครึ่งๆตรงนี้จะเป็นวัสดุกรองเม็ดเล็กเพื่อให้ดักฝุ่นเล็กๆก่อนที่จะข้ามไปช่องปั๊มน้ำเพราะฉะนั้นน้ำที่ผ่าน วัสดุกรอง Neo ตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำที่ใสเนียนสะอาดมากๆเลย อ่าก็ประมาณนี้นะครับในการจัดเรียงแล้วก็เลือกใช้วัสดุกรองตัวนี้ เดี๋ยวผมมาดูนะครับให้ดูตอนนี้เนี่ยระบบทำการฉีดล้างอยู่นะครับเห็นไหมครับ เมื่อระบบทำการฉีดล้างเนี่ยไฟสถานะก็จะขึ้นแจ้ง ของเสียก็จะโดนเดนทิ้งมาที่ท่อนี้ แล้วก็จะมีการโฟลว์น้ำใหม่เข้าไปในระบบ สังเกตดูช่องปั๊มนะครับจะมีน้ำโดนไล่ออกมาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าช่องที่ท่อ overflow ของตู้กรองล่างเนี่ย น้ำจะมีการ drain ทิ้งออกมาด้วย มันก็จะเป็นการ flow น้ำใหม่ทุกครั้ง แล้วก็จะไล่น้ำเก่าทิ้งไปในระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับ control ได้ โอเคครับ ก็ระบบ auto step แรก ก็ประมาณนี้ ส่วนอีกหนึ่งจุดช่องสุดท้ายเนี่ยช่องที่ หก ผมก็จะใช้เป็นปั๊มน้ำสองตัวนะครับ เหตุผลที่ผมใช้ปั๊มน้ำสองตัวเนี่ย ตัวหนึ่งขนาด หมื่น ลิตร แล้วก็อีกตัวหนึ่งขนาด หกพัน ลิตรนะครับ รวมกันก็ปั๊ม หมื่นหกพัน ลิตร คือผมเผื่อไว้กรณีปั๊มตัวใดตัวหนึ่งมันมีปัญหานะครับ เราก็ยังมีปั๊มอีกตัวหนึ่งเนี่ย ปั๊มสำรองในการวนระบบให้มันหมุนเวียนน้ำต่อเนื่องได้นะครับ ไม่มีอะไรสะดุดนะครับ ซึ่งปั๊มเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัว J-Bow นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม ดี ซี นะครับ ก็สามารถปรับความแรงเบาได้ ตั้งค่าผ่าน Wi-Fi อะไรก็ค่อนข้างสะดวก หน้าจอแบบสัมผัส ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นปั๊ม เอ ซี ก็ราคาถูกย่อมเยาลงมานิดนึง ก็สามารถปรับมีโหมดให้อาหารปรับความแรงเบาได้ มีโหมดเป็นแบบคลื่นก็มีนะ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่าหลักๆตู้ปลาน้ำจืดเนี่ยเราก็หลักๆก็แค่ปรับแค่ความแรงความเบา ก็ให้มัน smooth ให้มัน balance กับระบบรอบน้ำของตู้ปลาเพื่อนๆ ก็จะเลือกใช้เป็นแบบปรับได้แบบผมก็ได้ อ่า ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของปั๊มน้ำ ส่วนท่อขาขึ้นเนี่ยผมก็จะใส่เป็นวาล์วกันย้อนนะครับที่เป็น union ตรงนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างสะดวกแล้วก็ safe ในเรื่องของเวลาไฟดับน้ำจากตู้บนมันก็จะไม่ไหลลงมาที่ตู้ล่าง จริงๆมันก็มีวิธี ดี ไอ วาย ท่อบนก็คือเจาะลงเจาะรูอะไรแต่ของผมเนี่ยก็คือใส่ตัวนี้ไว้ด้วย เพื่อเป็นการ save อีกหนึ่ง step นะครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามในการ service ปั๊มก็แค่ขัน union ตรงนี้ออกมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลูกลอยในการเติมน้ำใหม่เข้าไป ผมก็จะตั้งไม่ได้เยอะมากนะครับ เปิดไม่ได้แรงมาก กรณีน้ำมีการแห้งหรืออะไรเนี่ย หรือเวลาเราล้างกรองตัวนี้เราก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ เพื่อ flow น้ำใหม่เข้าไป ส่วนพวกนี้ก็เป็นวาล์วปล่อยน้ำนะครับของกรองแต่ละช่องอ่าเวลาล้างกรองเราก็บิดวาล์วตัวนี้เพื่อจะดูดน้ำของเสียออกไปนะครับ ก็จะมี สาม จุด ส่วนอีกหนึ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าสายฉีดชำระนี่แหละนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าเอาสายแบบผมนะ มันค่อนข้างลดแรงดันของปั๊ม ปั๊มที่บ้านพอสมควรนะครับทำให้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แนะนำก็มันอาจจะสวยดูเรียบร้อยนะครับ แต่ใช้งานจริงมันไม่ค่อยดีน้ำมันเบานะครับ แนะนำเป็นสายธรรมดาใหญ่ๆก็ดีอ่าตรงนี้เนี่ยก็เผื่อเราฉีดล้างวัสดุกรองหรือทำความสะอาดในระบบตู้กรองล่าง มาถึงอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีการใส่ระบบ auto เข้าไปเพิ่มเติมสำหรับตู้นี้เนี่ยก็เป็นชุดระบบควบคุม Overflow Overflow คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำตู้ปลาอัตโนมัติ เมื่อสักครู่นี้ตัวกรอง Tn Filterbot นะครับก็มีการ flow น้ำอัตโนมัติในตัวแบบ two เอ่อแบบ two in one อยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมมีการติดเพิ่มเข้าไปเพื่อผมต้องการปรับค่า พี เอช ของน้ำนะครับ ให้มันนิ่งอยู่ตลอดเวลาให้มัน balance กับน้ำประปา ค่ากลางของน้ำประปาที่บ้าน นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะตั้งอยู่ที่ auto อยู่เห็นไหมครับ แต่ถ้าผมอยากจะเติมน้ำใหม่เข้าไป ผมก็บิดมาที่ manual ปึ๊บ อ่าตอนเนี้ยน้ำทำการเติมเข้าตู้บน กำลังเติมเข้าตู้บนอยู่นะครับ ตัว flow meter ก็จะขึ้นบอก เห็นไหมครับว่าระดับน้ำที่ผม flow เข้าไปในตู้เนี่ยต่อวันผม flow น้ำไว้ที่เท่าไหร่ อ่าตรงนี้ก็ค่อนข้างสะดวกสบาย แต่เบื้องต้นผมจะเซตไว้ที่ auto ไว้ ตู้นี้เนี่ยจะมีการ flow น้ำวันละสองรอบนะครับ ครั้งละประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ก็จะค่อยๆเปิดนะครับ เมื่อตอนนี้ระดับ flow meter ก็จะค่อยๆลดระดับลง เพราะยังไม่ถึงเวลาในการ flow น้ำนะครับ ก็จะเป็นการ flow น้ำวันหนึ่งทุกวันนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉลี่ยตู้นี้ก็จะ flow น้ำประมาณ สองร้อย ลิตรต่อวัน เพื่อเป็นการไล่น้ำเก่าทิ้งไป เป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำไปในตัวนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นตู้นี้ มันจะไม่มีการเอาสายยางมาดูดน้ำออกแล้วเติมน้ำใหม่เข้าไปทุกสามวันทุกอาทิตย์ คือจะไม่ได้ทำขั้นตอนนั้นไปเลย สะดวกสบายอีกหนึ่ง step ตรงนี้ก็มีการเดินท่อน้ำต่างๆ เข้าไปเรียบร้อย ระบบ Overflow ของเราเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะค่อนข้างมีความเสถียรแล้วก็ ดูดีกว่าพอสมควรนะครับ ส่วนใยแก้วก็อย่างที่บอกไม่ได้ใช้เนาะตู้นี้ อ่าก็จะสะดวกสบายไปอีกหนึ่ง step แล้วไม่ต้องมาคอยตัดใยแก้ว เปลืองค่าใยแก้ว เปลี่ยนใยแก้ว คุณภาพน้ำสังเกตดูนะครับว่าในกรองล่างเนี่ย ผมเพิ่งล้างกรองไปทำคลิปล้างกรองไปอยู่นะ แต่ว่าในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็เพื่อนๆลองไปหาดูได้ ใช้เวลาล้างกรองตู้นี้เพียงแค่ สี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น วัสดุกรองก็ไม่ได้เลอะมากนะ คือสภาพกรอง หก เดือนเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังใสสะอาดอยู่เลยนะครับ มีตะกอนนิดหน่อย แต่ว่า เมื่อถึงรอบเราก็ต้องมีการล้างมันบ้างนะครับ ซึ่งการล้างกรองของผมตู้นี้ทำไมผมถึงใช้เวลาล้างแค่ สี่สิบเจ็ด นาที กรองล่างเนี่ยเมื่อมัน ของเสียผ่านกรองออโต้ด่านแรกแล้วเนี่ยนะครับขี้ปลามันก็จะเป็นฝุ่นๆเล็กๆนะครับ เวลาไอ้ฝุ่นๆเล็กๆที่มันมาเกาะติดตามวัสดุกรองกระบวนการย่อยชีวภาพเนี่ยก็จะทำงานเนาะ ฝุ่นเล็กๆพวกนี้มันสามารถเอาน้ำเขย่าเขย่าออกได้ค่อนข้างง่ายและไวมาก อย่างพวกวัสดุกรองพวกที่เป็นหิน เม็ดๆพวกนี้นะครับหินรูพุนพวกเอ่อ ทรี ดี House หรือพวก Neo หรือพวก Eno พวกนี้ล้างง่ายมากนะครับเขย่าเขย่าน้ำในตู้แล้วก็เอาน้ำที่ไม่มีคลอรีนเขย่าซ้ำอีกทีก็เสร็จแหละ คือผมจะล้างวัสดุกรองแค่ช่อง filter mat ช่อง ทรี ดี House แล้วก็ช่อง Eno กับ Neo คือจะล้างแค่สามช่องแค่นี้นะครับ ช่อง Moving Bed ผมก็จะเปิด Run Off ไว้แบบนี้ เวลาผมล้างกรองก็จะไม่ต้องเสียเวลาล้างช่อง moving bed นะครับนอกนั้นสามช่องก็จะล้างสามช่องนี้ ก็จะประมาณนี้ สะดวกสบายมากรวดเร็วผมจะเสียเวลาคือคราบน้ำที่เวลาเราไม่ได้ล้างกรอง แบบเดือนที่ห้าที่หกเนี่ยมันจะมีคราบน้ำขาวๆนะครับทำให้ตู้ปลาเราไม่สวยเฉยนะครับผมก็จะเสียเวลาขั้นตอนเนี้ยประมาณสิบห้านาทีในการเอาใบมีดคัตเตอร์เนี่ยคอยขูด พวกคราบกระจกคราบน้ำที่มันเกาะเป็นขาวๆเป็นคราบขาวๆนะครับ แต่ว่าพวกวัสดุกรองเนี่ยจริงๆใช้เวลาล้างประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วก็จะมีการดูดตะกอน อ่าดูดดูดตะกอนที่พื้นที่มันตกตะกอนดูดทิ้งทั้งหมดขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีไม่เกิน แค่นั้นเองแล้วก็เติมน้ำใหม่เปิดระบบ auto ให้มันมีการ flow น้ำใหม่เข้าไปไม่ต้องมีการลากสายยางมาเติมน้ำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าระบบมันมีการเดินท่อเดินระบบอัตโนมัติไว้ทั้งหมด อยากเติมน้ำใหม่เข้าตู้ผมก็เพียงแค่บิดสวิตช์เป็น manual ตรงนี้ ระบบก็จะมีการเติมน้ำเข้าตู้ นะครับท่อน้ำทิ้งท่อ overflow อะไรเรามีการ เอ่อออกแบบเดินท่อไว้เรียบร้อยสวยงาม ส่วนตู้บนนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกในตู้บนเนี่ย ก็จะเป็นพวกชุด ระบบควบคุม ผ่านหน้าจอทัชสกรีนนะครับตรงนี้ก็เพื่อนๆหลายคนคงจะคุ้นตากันดีหลายตู้ก็มีการติดตั้งพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ไฟตู้ปลาปั๊มคลื่น นะครับผมก็มีการเซตปั๊มคลื่นให้มันคอยเป่าทำงานแบบอัตโนมัติ แบ่งเป็นสามช่วงเวลาไฟก็จะเปิดปิดแบบอัตโนมัติ อ่าก็กะช่วงเวลาที่ผมตื่นนอนมาดูปลาอ่าไฟมันก็จะติดก่อนที่ผมจะ เอ่อตื่นนอนสักแป๊บหนึ่งตัวปั๊มคลื่นเนี่ยก็จะติดก่อนที่ผมจะตื่นนอนก่อนจะมาดูปลาสักชั่วโมงหนึ่งให้มันทำการเป่าของเสียเป่าขี้ปลาที่มันเกาะที่พื้นตู้นะครับ ให้มันเข้าไปที่หวีกรอง ผมตื่นมาตู้ปลาก็จะใสสะอาดแบบนี้เลย คือพร้อมดูปลาพร้อมให้อาหารปลา เพราะฉะนั้นระบบต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติแทบทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงเครื่องสำรองไฟ สำหรับตัวปั๊มลมด้วยผมก็จะมีปั๊มลมมีเป็น แท่งออกบาร์ที่ผ่านเครื่องสำรองไฟกับไม่ผ่านเครื่องสำรองไฟเครื่องสำรองไฟเนี่ยก็จะติดตั้งไว้ที่โรงรถด้านนอกนะครับไม่ได้เอาเข้ามาติดตั้งไว้ในบริเวณกองล่าง นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเลี้ยงรวมเนี่ยถ้าไฟด่งไฟดับอะไรยังไงเนี่ยก็หมดห่วงหายห่วงได้เลย และนี่ก็เป็นตู้ปลาเทพๆอีกหนึ่งตู้นะกับระบบที่เรียกได้ว่าอะไรดีๆอะไรเจ๋งๆ เราใส่ให้ครบ ในระบบตู้นี้นะครับเอาของเสียอยู่สบายๆ คือตู้ปลาเนี่ยข้อสำคัญคือระบบกรองต้องดีนะครับ แล้วก็การจัดการของเสียได้ดีคือไม่ใช่แค่น้ำใสนะครับพวกค่าแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตแล้วก็ค่า พี เอช เนี่ยจะต้องดีด้วย รวมไปถึง การที่เราจะล้างไอ้วัสดุกรองพวกเนี้ย ต้องทำให้คนเลี้ยงเนี่ยเหนื่อยน้อยที่สุดนะครับ ตรงนี้ถึงจะตอบโจทย์การใช้งานของตู้ใหญ่ๆ ซึ่งอย่างตู้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าบางคนเนี่ยตู้เล็กกับผมใช้เวลาล้างกองเนี่ยสองชั่วโมง แต่ว่าของผมตู้ใหญ่ขนาดนี้ปลารวมแบบนี้เนี่ยผมใช้เวลาล้างกองเพียงแค่ สี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญล้างคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีใครมาช่วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบกรองตู้เทพอีกหนึ่งตู้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปเป็นไอเดียไปปรับใช้กับตู้ของเพื่อนๆได้นะ คลิปนี้ผมก็อธิบาย ค่อนข้างละเอียดเลยสำหรับการวางวัสดุกรองอะไรที่ผมใช้งานในตู้นี้บ้างนะครับ เทคนิคต่างๆอะไรก็ใส่ไปแบบจัดเต็มเลยในตู้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตู้รวมตู้นี้ รวมไปถึงเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในส่วนของชุดกรอง Tn Filter Bot ระบบกรองตู้ปลาบ่อปลาระบบล้างขี้ปลาอัตโนมัติ อยากได้เท่ๆแบบนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยประจำตู้ปลาของผมเลยนะ เจ้าตัวกรองออโต้ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ รวมไปถึงใครหา Tn Freshback นะ เป็นจุลินทรีย์ย่อยของเสียได้ดีเยี่ยมเลย ตู้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมใช้แค่นี้จริงๆนะเพื่อนๆ ก็ระบบกรองที่ดี แล้วก็ใส่ตัวเนี้ยช่วยระบบกรองอีกหนึ่ง step ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Tn Homecarp ให้ด้วยนะครับ หรือใคร สนใจผลิตภัณฑ์ของ Tn Homecarp เนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Tn Homecarp อุดรธานีนะครับ หรือสอบถามที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ